แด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  แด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 
โอ้ยเดี๋ยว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  โอ้ยข่อยรำคาญอีหลี เป็นอันเป็นอันเป็นย่างไปได้ปะ เออเอา
เออจอยจอยมาจอยมาเร็ว
เอาไม้ไปมันทำแม่เจมันบา
<laughs>
แต่ยังไงมาถามหมูอีกอยู่เลยล่ะนะ
เอาทอเลนทอ แน่แน่
มึงจะแต่แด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 ่เด้อ
มึงบ่เคยเข่าโบสถ์คิดบ่ มึงบ่เคยเข่าโบสถ์คิดบ่ เออเออเอออ่ะโอเค
ไอ้ขางง
จังสี่ก็ได้ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่อยู่ทางบ้านและก็ณสถานที่แห่งนี้ ถึงช่วงเวลาที่สำคัญ ซึ่ง นะครับ <laughs> ซึ่งเป็น
คือจังอันคือจังงานแต่งงานเลยไอ้
พิธี
เอออ่ะ
กับหนูเลยล่ะ
เอออย่าปากปิดไม่ดูให้บอกก็เดี๋ยวบอกโอ้ย ซึ่งเป็นพิธีอันสำคัญที่ เรา ในตอน Live เอ็น วาย อี พี สามเอ่อ อี พี สอง
ค่ะ
เราก็มีพิธีสวมแหวนไปแล้วเนาะ แต่ว่าแหวนนั้นก็ ยังสมมุติ อันนี้ก็สมมุติมากกว่าเดิม ว่านะเสียง เราก็สมมุติมากกว่าเดิมซึ่ง พี่ๆแม่ๆแฟนคลับของเราทุกคนก็ร่วมแรงร่วมใจ กัน ร่วมแรงร่วมใจกันทุกคนนะครับได้จัดทำ สิ่งที่ เขาเรียกอะไรนะเป็นมูลค่า ทางจิตใจ ให้กับทั้งสองคน นะครับซึ่งมีมูลค่ามากขึ้นกว่าเดิม
คอยว่าแล้วซื้อลูกอมมาให้ผู้ละก้อน
โอ้ย กล้องครับขอกล้องด้วยนะครับเบส มานี้
แม่โทรศัพท์มาฝากหนูไว้ก่อนมาเออ ฝากไว้ก่อน
ซึ่ง แม่แม่ขอบคุณแม่แม่ทุกท่านนะครับแม่แม่บ้านอ่อนอัว แม่แม่บ้านนกยูแม่แม่บ้านนางฟ้าแล้วก็แม่แม่ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ นี่คือแหวนเพชรแท้ ที่มอบให้กับทั้งนกและก็ยูกินะครับ วันนี้เป็นเซอร์ไพรส์พิเศษ แหวนคู่ ยิ้มทำไมอ่ะ น่ารักอ่ะ
อยากได้บ้างก็เลยยิ้มค่ะ
อี พี่โบพี่โบรอจากใครหรือเปล่า
ค่ะ <laughs> บอสให้ได้หรือเปล่าล่ะ
วันหน้า นี่ครับ อันนี้ ให้ สวมให้น้องก่อนสิ ผู้ชายต้องสวมให้ก่อน เอาคือยิ้ม
วันนี้ จะไม่หอมแก้มนะครับ
ทำไมอ่ะ
รอไปหอมในไลฟ์สดคุมปิด แต่ว่าวันนี้
แต่ว่าวันนี้
วันนี้ทำอะไร
หอมมือหอมมือหอมมือ
มือ หอมมือ
หอมมือ
อดว่าได้ ขั้นเขียวเนาะ
นี่การอดบ่ได้ปะดิ
พอดีเป๊ะ
ใหญ่ทางกัน
อ่าขออนุญาตทีมอ่าสำนักงานตุ๊ตู่ปกไอสำนักข่าวตุ๊ตู่ปกกาถอยนิดนึงครับ ที่หนูละค่ะลูก ลูกไพ่ ในอนาคต
ขอมือครับ
อุ้ย
โอ้โห
ได้ไหม ได้ไหม
หอมเลย
ไม่อยากคือมีคุกเขา
หอมเลยหอมเลยหอมเลย
เปลี่ยนกันครับ
เอ้ย
กล้องทันไหมเมื่อกี้อ่ะ ไม่ทันอ่ะ กล้องไม่ทันอ่ะ
เอาไหม
กล้องไม่ทันอ่ะเอาไม้ออกเลยลูกไม่ออกเลยเออ นี่
สู้ๆ
เอาละลูกไฟ
ครับที่เห็นน้องสวมยากเมื่อกี้นะครับอันนี้เป็นแหวนผู้ชาย นะครับ แหวนครับ
โอ
โอ้้ย
ครับ
บักมุกสามสลึง
เล่นที่ดีเนาะ
ขอบคุณแม่แม่มากๆนะครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ส่วนของแหวนคู่ของพี่จี้พวกเราก็ยังเก็บไว้ ตลอดไปนะครับขอบคุณมากๆนะครับ สวยมากชอบมากครับ
ก็เราเลือกเองไม่ใช่เหรอพี่
เพราะมันแพงมากไงลูก
ก็เราเลือกเอง
ใจตรงกันค่ะค่ะ คือทรงไปแบบคิดไว้แล้วว่าพี่น่าจะเลือกอันนี้แล้วหนูก็ชอบอันนี้ด้วย
แล้วถามพี่พี่เลยถามว่า
ใจตรงกันไหม เป๊ะเลยค่ะร้อยเปอร์
<laughs>
เลิศจัง
ตรงกันเป๊ะ
ครับ
จากได้
เออแล้วก็อยากถามความรู้สึกจากบอสหนูนะครับ ว่า <laughs> ครบหรือยังครับคนจอง
ว่าอยู่สิมาทั่วตังเงินได้สู่
บ่บ่ได้คิดน้ำปานนั้นดอกก็เห็นแม็กมีผลิตภัณฑ์เฮาก็สนับสนุนเฮาบ่ได้คิดต่ออีหยังปานนั้นครบไป
แต่ยังบ่ครบล่ะ
ฮะบ่ทันครบพี่น้องบ่ได้สิครบเนาะครับ
เอ
พี่น้องก็
อถามพี่น้อง
อย่าลืมกดมานะครับผมพิมพ์มา
ระบบมีปัญหาบ้างนะครับขออภัยหลายๆครับ
อ๋อระระบบมีปัญหานิดนึง
แมนครับแอดมินกำลังวุ่นวายกันอยู่ทั้งเรื่องอันดูดเรื่องอันบ่ดูดนะครับพี่น้องสามารถที่จะ inbox นะครับทักแชท inbox เข้ามาเลยนะครับแล้วมันจะมีรหัสอยู่ข้างในพี่น้องสามารถไปกดในแชทของตัวเองนะครับที่เพจฟาไลท์นะครับ เห็นหลายคนบอกว่า F แล้วมันไม่ดูดนะครับหลายอีหลีครับที่บอกว่าไม่ดูดนะครับขออภัยด้วยนะครับให้พี่น้องนะครับทักแชทเพจนี้แหละนะครับทักแชทเพจนี้เข้ามาแล้วไปกด for fun สอง for fun สาม for fun สี่แล้วมันจะมีเลขบัญชีให้โอนเงินนะครับแล้วก็แอดมินจะนับจำนวนเป็นหยังรักกอดกันละบัดเดีย
ฮะ
ไม่หยังล่ะ
วันเขา
ยังก่อ กวนจริงเด้อ งานคนถามว่างานเปิดตัวสินค้าหรือว่างานเปิดตัว
งานเปิดตัวสินค้าค่ะไม่ใช่งานเปิดตัวแฟน
แมนบอนอ เน่ มองหน้าลอกลอกแลกแลก บอกบอกแวกแวก เวอเวอหวีหวี
เป็นพี่ไม่ได้ เพราะใจมันอยากเป็น แฟน ไม่ได้ควงแขนกอดเธอแน่นๆแทนไม่เอา
ไม่ยังล่ะ
คนเคยรักกันหรือมาตรฐานเปลี่ยนตอนเจอเขา
กอด กอดแทนได้ไหม
ใจดันทุรัง มันดื้อมันรั้งจะเอาจะเอา ไม่ได้เป็นคนกันหนาวก็อยู่เงาเงาห่างใจไกล ตา คนอยากเป็นแฟนทำไมได้เป็นแค่พี่ จำว่าได้
อืม ว่ามันเป็นนี่ยัง มันแปลว่ารัก มันแปลว่ามาจากใจ ทุกสิ่งที่น้องทำไป จุดหมายคืออายเสมอ มันแปลว่าใจ รักเจ้าที่สุดเลยดา สุขก็เจียมเจ็บก็พร้อมเจอ ขอแค่ได้บอกคำนั้น
กอดน้อง
โอ้
กอดน้องให้
ยห้าขวบมึงเอ้ย
แน่น
ไปว่าของครูจินมึงแต่แม่นี่อีนี่
อ้อมแขนของอายมีแต่ขี้เตา
หึงกันตีหึงตี
เขาไปยุ่งอย่างน้ำเขายะนี่แจ็ค
นั่นหึงแล้วหึงกันแล้ว
พี่ใช้ฝาอะไร
คู่จิ้นก็หึงกันเลย
ฟ้าไลโคโล
ฉัน ฉันเห็นยาสีฟันฉันประเด็นโคโลน
โอที
เตยลาบ่
เตล่า
แต่ว่ามื้อนี้ก็ดีใจอยู่ดอก
ครับ
ดีใจเห็นคนสวมแหวนให้กัน เป็นจังไดบูเป็นคือจังสิกินข้าวแซ่บคือจังสินอนหลับไปนานี่ล่ะ
ข้อยก็ตื่นเต้นว่าสันเอ้าเสื้อไผ่หยังเนาะบ่รู้เรื่องเนาะ แต่ก็มีความสุขมากเลยครับ
นะ เอาคือยิ้มคักแท้
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก
นี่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  ซูมแน่กล้องกล้องซูมแน่ นี่แม่นหยังเบื้องหยังนั่น
ฮะ
เบื้องหยัง
เป็นคนหักกัน
แต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย
เด่น
เขาเปิดตัวยาสีฟันตัวพี
เอาติกูมาผิดงานติ
แต่งเลยจะได้คดีแต่งยุกิตัวเนาะ
เอ้
เออ เจ้าก็ได้
ย
เฮ้ยฟินจังเลยฟินจังเลย
เป็นอย่างพอตุ่มขึ้นยางหวนอยู่บัดนี้
พ่อ
พ่อ
พ่อใจเย็นๆพ่อใจเย็นใจเย็น
แม่แม่ศูนย์
อย่าห้นพ่ออย่าห้นใจเย็นพ่อ
ป้าป้า
การแสดงพ่อการแสดงการแสดงครับการแสดง
ป้าป้าใจเย็นๆป้าป้า
ป้าป้า
แม่นกอดแม่นหอมกับการแสดงดอกพ่อไม่คิดยังมากพ่อ
ว่าเป็นหยังแม่พ่อยเอาอยู่แม่พ่อยว่า
แม่น ครับ
เฮ้ย
เอานอนอยู่นี่เด้อสัน
ฮะ
พ่อ
พอพอนอนหนีระบาดดิพี่น้องเอ้ยเบิ่งดูดิ
กำรถเด้อแล้วแม่สองคนน่ะนอนอยู่นี่เด้อมือดิ
น นอนโหลดว่าเป็นหยัง
ไอ้ายมีสุดนอนอยู่แม่นบ่
โอ้ยบอกคือไม่เคยนอนเลย <laughs> เอา
เคยนอนอยู่
เคยนอนตัวเนาะไอเป็นคนอุ้มเขาไปนอน
เออ
ปลุกบ่ตื่นติบัดนี้
เอา
อุ้มบ่ตื่น
เราสนิทเลย
โอ้ย
เฮ้ย
เสียดายเด้
ซ่อน
อย่าหวานข้างหลายลูก
ฮะ
ฮะ
เขาไปหวานในกลุ่มซะ
เออเนาะมันไหลเหรอนี่นี่
เออนั่นล่ะ
เกินเหตุ
เกินเหตุ
เจ้าแล้วละ
ฉันติ
เออ
เออฉันผิด
ไม่เงี้ยเหมือนอีกผู้หนึ่ง
ยัง
เอา
ยัง
<laughs> ฉันมักเสียงนี้
บริหวานแต่ตอนนี้ปกติก็เห็นหวานกันอยู่ซุมืออยู่
เออ
มันใช่เรื่องแปลกที่ไหนฉันรู้อยู่หรอกหรอก
นี่ เงือดไหล
มาหนูลงหันไอ้มูเราเตือนละ
บอ
<laughs> บ่ให้ไป
เดี๋ยวมาโลกหานอย่าง
อยู่น้ำกันสะก่อน
เดี๋ยว
มานะครับ พี่น้องก้อนสิ ฝากก้อนสีล่ากันพี่น้องฝากไว้ด้วยครับเด้อถ้าอยากได้ถ้าอยากให้
ค่ะ
มาลัยนก yuki คนละหนึ่งแสนบาทนะครับให้ครบแปดร้อยโหลนะครับแต่ว่ามื้อนี้พี่น้องให้กำลังใจมาลายกับโอ้ยคักอยู่ดิ
ครับ
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราตั้งเป้าแต่ว่าเราไม่ได้ไม่คาดคิดเลยครับว่า ออเดอร์ที่พี่น้องสร้างไว้ประมาณสี่ห้าร้อยโหลนี่คือแบบโอ้ยคักยี่ดีเด้
ครับ
ไม่ใช่เงินน้อยๆด้วยนะครับขอบพระคุณหลายๆนะครับสำหรับกำลังใจที่มอบให้ในการเปิดตัวสินค้าในวันนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณมากนะคะ